ทุกคนมื้อนี้นะแป้งก็สิมากิน <laughs> น้ำใต้ต่อนตีนไก่อันนี้ฝีมือคุณพ่อเลยจ้า เดี๋ยวแป้งก็จะมาซิมเบิงเด้อคือแป้งกินแล้วแหละ นี่ทุกคนตีนไก่อ่ะ อือหือ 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 กึดกึดเลย ทุกคนคือแบบว่าตีนไก่มันเปื่อยไหม แล้วก็กินข้าวไป อือหือ <laughs> ขออนุญาตใส่มือเด้อ กินผู้เดียว ทุกคนเบิ่ง กินข้าวกับตีนไก่ อือหือ เผ็ดแบบว่าแซ่บอ่ะ อือหือ ตีนไก่ราดข้าว อือหือ ข้อเสียของการ กินตีนไก่ เวลากินแล้วน่ะ <laughs> แล้วก็ต้องคอยเอาพวกกระดูกกระดูกออกมาด้วยนะ ไม่ได้เคี่ยวหมดนะจ๊ะ อือหือ อือหือ มันเลิศมากทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย ขอยเพชร